ถ้าจะออกสื่อมันต้องดูดีหน่อย
โอเคเข้าใจ
แม่
feel จะได้รู้ feel กันก่อน
ไม่ได้พี่มันออกสื่อ
<laughs>
เราจะได้รู้ไงว่าเราเป็นคนยังไง ไม่เอา
จะได้รู้เป็นคนยังไง
Freshy Boys on the beats.
ภาพนั้นจะกลับมานะพุทธนะ แต่ดีนะที่เรายอมรับว่ามันกับ
Thaibeats.net.
เตรียมรับชุดใหญ่ได้เลยอ่ะเขาจะตามไปหลอกหลอน
เซอร์ไพรส์นะครับบิ๊กกล่องเบ้กเบ้กนะครับ จะมีอะไรอยู่ข้างใน
ผมว่ามันต้องไม่ดีแน่เลยอ่ะมันต้องเป็นอะไร
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยววางลงเลยแล้วนับ3 2 1เปิดพร้อมกันโอ้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเราได้มีโอกาสนะครับมาเจอกับทีม Weedtime โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยทีมนี้นี่เรียกว่าเฮฮารอยยิ้มนะครับคือเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะสำหรับคนไทยนะที่เรียกว่าไปแข่งที่นู่นนะวันนี้เนี่ยทางทีม NEX เนี่ยดีใจมากที่มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์น้องๆนะครับเดี๋ยวนี้เรามาคุยกันถึงความสำเร็จของน้องๆกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงมายังไงทำไมถึงมี Weedtime ขึ้นมาได้อะไรแบบนี้นะครับโอเคครับแนะนำตัวกันก่อนเลยครับแต่ละคน
ครับผมชื่อในเกม Suffix นะครับ ชื่อพีทครับ
อย่า
พุทธโอพุโตครับผม โอ๊ตคลอสครับ
นิวเอ็นเซียนาครับผม
Micky Micky ครับ
พูดชื่อเกินนั่นแหละ
ก็สองชื่อไงครับ
เปลืองเทป <laughs> ไม่ใช่ก็ได้รู้จักทุกคนกันไปแล้วนะครับแต่ละคนใครเป็นแฟนใครก็กรี๊ดกร๊าดกันเลยนะครับโดยเฉพาะรู้สึกว่านี่จะ
อ๋อแฟนคลับเยอะ
สาวๆเยอะเป็นพิเศษนะครับโอ้โห
ไม่ยกเยอะไม่ยกเยอะ
คือแบบว่าพอเปิด live stream มาปุ๊บนี่กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะครับ
ไม่เยอะเยอะไม่เยอะเยอะ
<laughs> ขอทราบความเป็นมาเป็นไปหน่อยละกันนะครับว่าทีมนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ทีมนี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยผมค่อยๆหาสมาชิกมาทีละคน
ครับผม
คนแรกอย่างเอาทีละคนก่อน
ได้เลย
พุทธก่อนเนี่ย เกิดมาจากที่ว่าวันนั้นน่ะผมไปเล่น
เกิดมา จากไข่
ผม ไปเล่น quick play เสร็จแล้วเนี่ยมันมี
ครับ
Reaper คนหนึ่งมันมายิงผมหน้าบ้านยิงหน้าบ้านเลยนะ
หน้าบ้าน
ออกไปหน้าบ้านไม่ได้ออกไปปั๊บหัวแตกหัวแตกผมหัวร้อนมากเลยมันมายังไงวะอ่ะคนต่อมาโอ๊ตนี่ตอนแรกเล่นให้ทีมสิงคโปร์พยายามจะเอาเข้าทีมนานแล้วแต่ว่า
นี่คือมันเริ่มจากหัวเหรอ อ่ะฮะ ครับผม สิงคโปร์
ใช่แต่ว่า
เหรอ
เขาเก่งมากครับคือเขาเล่นให้ทีมสิงคโปร์
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยตอนแรกจะชวนมาเข้าทีมไทยไม่เข้า
ไม่เข้าด้วย
เพราะอะไรเพราะเขาตอนแรกเขาบอกว่าทีมไทยมันไม่เก่งอะทีมสิงคโปร์มัน
โอ้โห
คนไทย
ไง
เก่งกว่า
ไม่เก่งเขาบอกคนไทยไม่เก่ง
ไม่ธรรมดา
เขาบอกคนไทยไม่เก่ง
คนไทยไม่เก่ง
เลยไม่ยอมมาเข้าส่วนสองคนสุดท้าย
บอกตอนไหนวะ
ครับผม
พร้อมกันพอมาเป็นแพ็กเกจคู่
มาเป็นแพ็กเกจคู่
นิวกับ Micky ครับผม
ครับผม
นิวกับ Micky เนี่ยตอนแรกเขามีทีมอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
ผมไปดึงเขาสองคนออกมาทำทีมแตก
ให้เขาทีมแตกเลย
ทำทีมแตก
ใช่ก็เนี่ยมาทีละคนสองคนเนี่ยครับจนรวมกันมาเป็นทีม
วีไทม์นะครับ
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปของชื่อทีมนี่คิดกันมายังไงโอ้มันอินดี้เลเซอร์มากเลย
ชื่อทีมนี้ต้องให้นิวเป็นคนแนะนำอ่ะนิวแนะนำ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าตอนที่คิดชื่อทีมเพราะว่าทีมเรานะครับเล่นกันก็ขำกันตลอดเวลาแบบ
ครับ
อะไรเงี้ย
อยู่อย่างเงี้ย
คือตอนแรกอะทีมเรามีทีมหนึ่งก่อนครับ ก่อนที่จะเกิดทีมนี้ก็คือ
อ๋อ
มีทีมหนึ่งนี่คือทีมที่สี่สำรองสุดๆอ๋อทีมที่สอง
ทีมหนึ่ง ทีมที่สองครับ ทีมแรกเขาชื่อเบสไทม์แล้ว
เบสนะครับ
ใช่แต่เราแบบ
แข่งปะแข่งปะ
ไม่อยาก ตอนแรกแข่งครับแล้วก็ยุบไปแล้ว
แข่งด้วยเออ ยุบไปแล้วโอเค
เพราะว่าทีมเราเก่งกว่า
อ๋อ
ไม่ใช่เขาติดธุระครับผมมีงานมีการต้องไปทำอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ก็เราอยากตั้งให้มันคล้ายๆกันแบบทีมพี่ทีมน้องอะไรเงี้ย
ใช่
อยากรู้จังเลยว่าเฮ้ยและไอ้น้องๆแต่ละคนเนี่ยรู้สึกยังไงอ่ะเดี๋ยวแนะนำกันทีละคนเลยอ่ะ
นะครับถามว่า
นี่
feeling เป็นยังไงที่ได้ไป BlizzCon ใช่ไหมคือให้พูดตรงๆนะคือไอเราเนี่ยด้วยอารมณ์ที่แบบปกติก็อยู่บ้านเล่นเกม
เออ อ่ะ
อยู่บ้านเล่นเกมขำๆพอจากขำๆปั๊บไปแข่งเกม
ใช่ เออ มันไม่ขำละ
ในบรรดา
อืม
ในรายการในไทยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะจากขำมันเริ่มไม่ขำละ
ไม่ขำละ
อ่ะพอได้แชมป์ไทยปั๊บอ่ะจู่ๆได้ไปงานระดับโลกก็งงตัวเองเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนะจู่ๆได้ไปอเมริกา
เออ
แถมเขาจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ด้วย
โอ้โห
งงมากว่าแบบเอ้ยทำไมเรามาอยู่จุดนี้กันได้ยังไงเนี่ยผมงงมากเลย
เออ
คำถามแรกที่เกิดขึ้นในใจคือเฮ้ยคุณได้ไปอเมริกาวะอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นความฝันด้วยคือแล้วไปด้วยการแข่งเกมอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะอะไรเงี้ย
เออ อืม ไม่ได้ไปเที่ยวเออ
มันเป็นความฝันเลยอ่ะคือแบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงตอนแรกแบบแม่งคงแบบไม่เกิดขึ้นแน่ในชีวิตเนี้ยแต่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะแล้วแบบได้ไปรู้จักกับ
อืม เออ
pro player ได้แลกเปลี่ยนความคิดอะไรเงี้ยมันเป็นแบบสิ่งที่อยากทำมานานแล้วอ่ะ
อยากทำมานานแล้วนะ
ทั้งชีวิต
ไปถึงอเมริกาตอนแรกทำอะไรเป็นอย่างแรกเลย
ทำอะไรอัดคลิป
อัดคลิป
อัดเปิดไลฟ์แล้วก็คุยกับคนที่เป็นแฟนคลับเราอะไรเงี้ย
เป็นไงเน็ตอเมริกากระตุกไหม
ตอนวันแรกอะแม่งกระตุกแต่พอหลายชนชาติแม่งมาเต็มโรงแรมแล้วอะแม่งอัดไม่ได้อีกเลยก็เลย
แสดง
ทำเป็นวิดีโอแทนตอนแรกอยากจะไลฟ์ทุกวันเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ
เอาจริงนะตอนแรกผมอ่ะแทบไม่ได้อยากเล่นเกมนี้เลย
ว้า
แล้วตอนนั้นได้เกม beta มาพอดี
ครับผม
เราเล่นเท่านั้นแหละผมไม่เคยไปแตะเกมอื่นเลย
<laughs> ไม่เคยไปแตะเกมอื่นเลย
เออแล้ววันนี้ผมไปเจอคนสิงคโปร์มาเขาชวนไปเล่นด้วย
นะ อ่ะฮะ
แล้วคุยกันเนี่ยว่าเอ้ยเนี่ยเราอ่ะจะไป BlizzCon ด้วยกัน
อ๋อ
เข้าไปในนามทีมสิงคโปร์ผมเล่นในนามทีมไทย
อ๋อ อ่ะฮะ
สุดท้ายเลยได้ไปทั้งคู่แบบเฮ้ยได้ไปแล้วเว้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ ตอนแรกก็ดีใจนะครับที่จะได้ไปงานระดับโลกเพราะว่าตอนแรกก็แข่งเกมก็คือกะแบบเอ้ยเล่นไปเรื่อยๆ
อืม
อยากแข่งเฉยๆอยากเล่นชอบตรงนี้นะครับพอได้ไป
อ่า
เฮ้ยงานระดับโลกไปถึงอเมริกาไปฟรี
แย่เค <laughs> วิ่งวิ่งรอบสนามแข่งเลยไหมตอนได้แชมป์
แค่นี้เลย
นี่มุกใช่ไหม
แค่เนี้ยเหรอ
ของเอก
แค่เนี้ย
ก็ดีใจแล้วไงก็
เป็นไงก้าวแรกที่อเมริกาปึ๊บ
อยากถ่ายรูปเขาแต่โทรศัพท์กาก
เกือบไม่ได้ไปด้วย
สงสัยต้องหาสปอนเซอร์แล้ว
ความรู้สึกตอนแรกมันก็ดีใจครับแต่จริงๆแล้วที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นคือผมมาแข่งเกมมาค่อนข้างเยอะแล้วครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปงานแบบที่เมืองนอกเยอะครับ
ครับ โอ้โหแต่ละคน
แต่ผมแบบรู้สึกว่างานเนี้ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่ผมเคยไปมาเลยและคือที่สำคัญคือผมอยากไปอเมริกามากครับแล้วรู้ว่าเกม Overwatch เนี่ยเขาจะมีการเกม Blizzard นะครับจะมีงานที่ชื่อว่า Blizzcon
ครับ
ซึ่งคิดว่าเนี่ยเกมยังไงเกม Overwatch ต้องได้ไปครับแต่ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าเราเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ย
จะได้ไป
เออ
จะมีโอกาสได้ไปครับแล้วมันอยู่ดีมันชนะแล้วมันเฮ้ยเราได้ไปว่ะมันอธิบายเป็นคำพูดไม่รู้จะพูดยังไงครับคือก็
นั่นสิ
ดีใจกว่าได้แชมป์โลกเกมอื่นนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาถามเกี่ยวกับความเห็นหรือว่าแนวคิด
ครับผม
ของพี่อ้ำกันนะครับอย่างแรกเลยคือคิดยังไงถึงมา support เกี่ยวกับด้าน gaming แบบน้องๆที่เล่นเกมครับ
อ๋อครับ ต้องบอกก่อนมันไม่ใช่แนวคิดของพี่อย่างเดียวมันเป็นแนวคิดของทางบริษัท Acer เองด้วยนะครับเรามองว่าธุรกิจ e-sport เนี่ยตอนเนี้ย สิ่งที่เราเห็นคือ e-sport เริ่มไป professional แล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยถ้าถามที่เมืองไทยเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย e-sport ยังเป็นอะไรที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับเท่าขนาดนี้เนาะแล้วก็จะมีแค่ไม่กี่เกมที่เมืองไทยเป็นที่ยอมรับส่วนใหญ่ซึ่งจะเป็นเกมประเภท ออนไลน์เป็นหลักเป็นเกมที่อยู่ตามร้านเน็ตนะแต่อันเนี้ยที่เราเห็นก็คือว่าเรามองว่าเกมที่เราเห็นตอนนี้คือเกม Overwatch ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเนาะ คือเรามองว่าเกมเนี้ยเปลี่ยนรูปแบบของการเล่นเกมเมืองไทยเลยแล้วเราก็เห็นว่า ทีมเนี้ยเฮ้ยอยู่ดีมันมาได้ยังไงเนี่ย Weedtime การที่เรามีทีมแบบเนี้ยแล้วสามารถไปได้ถึงงาน Blizzcon ที่เป็นงานที่ พี่ว่ามัน ใหญ่ที่สุดของ Esport ไทยแล้วนะคือ Esport ไทยเรายังไม่แน่พี่ไม่มีข้อมูลชัดเจนนะแต่ว่าเราเป็นทีมน่าจะเป็นไม่ทีมแรกก็ทีมที่2แหละที่ไปที่อเมริกาแล้วก็ไปแข่งในนามของ
ทีมชาติไทย
ประเทศไทยด้วยใช่ซึ่งปกติเราจะเป็นแข่งในนามของ
ทีม
ทีมของ Publisher
ใช่ครับ
ไปในนามของแต่ละเกมไม่ได้ไปในทีมชาตินี่เป็นครั้งแรกนี่คือสาเหตุที่เรามองว่าเฮ้ยถ้าเขาเป็น pro player ได้เนี่ยเราสามารถดันเขาได้เต็มที่เลยแล้วเรามองว่านี่คือ e-sport จริงๆ ที่เป็นกีฬาแล้วมันไม่ใช่การเล่นเพื่อความสนุกแล้วนี่คือสิ่งที่เรามองว่าเอ้ยถึงมา support พวกเราทุกคนเนาะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญ VIP พิเศษอีกหนึ่งท่านซึ่งเป็น partner ของเราเองพี่พลอยครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ับ
สวัสดีค่ะ
ก็เราจะมีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามพี่พลอยกันนะครับอย่างแรกเลยคือเนี่ยตั้งแต่รู้จักพวกเรามาแล้วก็เป็น partner ให้กับเราคอยสนับสนุนเราเนี่ยคิดไงกับพวกเราบ้างครับ
มัน
ทำไมต้องมองกันครับพี่
พวกเราน่ารักไหม
ทำไมพี่บอยต้องมองกันครับพวกเราน่ารักป่ะครับ
น่ารักไม่ก็คิดก็ตอนแรกอ่ะที่ก่อนที่จะไม่รู้จักกันเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครนิสัยเป็นยังไงก็แบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่รู้เราจะแบบคลิกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วทีมที่พี่เคยที่พี่สปอนอยู่ปัจจุบันนี้ก่อนจะเป็นน้องๆ Weedtime เนี้ยค่ะคือค่อนข้างเด็ก แล้วคือทุกคนก็จะแบบเด็กไงก็แต่ก็กุ้งงิ้งกุ้งงิ้งคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีว่าทีม Weedtime เนี่ยค่อนข้างเขาเป็น professional ไงแล้วเขาก็แบบโตแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าแล้วด้วยความที่เราไม่ใช่เกมเมอร์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยกับน้องๆรู้เรื่องกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เท่าที่ผ่านมาน้องๆน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันถ้าเกิดว่า เราสามารถ relationship เราเป็นแบบนี้แล้วก็เรายังรักกันอยู่แบบนี้ก็น่าจะไปด้วยกันได้ นานๆแน่นอน ดีดีค่ะคือไม่หรอกคือพี่อะไม่ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าพี่ไม่เคยร้องขอไม่เคยบอกเอางี้ดีกว่าไม่เคยบอกน้องๆว่าต้องทำอะไรอย่างนี้ดีกว่าที่มันก็ขึ้นอยู่ว่าน้องๆอยากจะช่วยพี่ตรงไหนเพราะว่าคือเรายินดีช่วยกัน
ใช่ครับ
support ทุกเรื่องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องโทรมานะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนั่นแหละก็คือเราสามารถ support กันได้ทีน้องๆก็น่ารักมากคือก็มีการแบบช่วยกันโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือ สิ่งที่รู้สึกได้คือน้องๆ trust มันจริงๆไม่ใช่ว่าแบบพูดเพราะว่าแบบเอ้ยเราจะเห็นเป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่พูดเพราะแบบมันเป็นหน้าที่โอเคมันก็คือสิ่งส่วนหนึ่งนิดนึงแหละแต่ว่า เราพูดด้วยความที่ว่าเราใช้มันจริงๆแล้วเรารู้สึกดีกับมันจริงๆเราก็พร้อมที่จะแนะนำคนอื่นได้จริงๆ
ก็ในส่วนของอนาคตของทีมที่เราจะดำเนินกันต่อไปนะครับ ก็ อย่างแรกคือเราน่าจะเปลี่ยนชื่อทีมก่อนนะครับเพราะว่า
อ่าใช่
มีหลาย ๆ คอมเมนต์มาบอกว่าชื่อทีมไม่ค่อยน่าจะผ่านเท่าไหร่ <laughs> เพราะมันดูแบบไม่
ชื่อทีมมันไม่ค่อยเหมาะสมไงใช่มันไม่เหมาะสม
โอเค ไม่เหมาะสม โลโก้นี่ยิ่งชัดเจนเลยเรา
โลโก้ก็หนักไปไม่ได้ไม่ได้
ก็อาจจะเปลี่ยนทั้งชื่อทีมทั้งโลโก้นะครับผมแล้วก็ในส่วนที่เราจะทำต่อไปคือเราจะสร้างเหมือนเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อให้ติดตามเราง่ายขึ้นนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวในอนาคตจะมี Twitter ของทีม เพราะว่าตอนนี้มีแค่แฟนเพจของทีมนะครับ ก็ทีม Weedtime ตอนนี้ยังเป็นทีม Weedtime อยู่ครับ ก็ไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อเป็น ขออุบไปก่อนแล้วกัน เปลี่ยนไม่มากเท่าไหร่ จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหรือเปลี่ยนแปลงแผนไหม
อืม เปลี่ยนแปลงผู้เล่นเหรอ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะ ก็อันนี้ก็พูดยาก แต่ว่า
อืม
เราก็จะดึง result ที่ดีที่สุดของทีมออกมา ไม่ว่ายังไง เราจะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คือเกาหลีตอนนี้เนี่ยมันอยู่
อืม
ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวปีหน้าเราจะตามมาใช่เขาอยู่
มันหิ่ง อ๋อเราจะขึ้นหิ่งไปเลย
เราจะขึ้นหิ้งตามเกาหลีไป
แล้วเขาก็ออกอวกาศไปเลยหลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ
หืม หลักๆก็คง stream ไปเรื่อยเปื่อยแล้วมั้ง
ส่วนพวกทวิตเตอร์เราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับก็
<laughs> ใช่ครับ
พยายามอ่านหน่อย <laughs> เรารู้ว่าอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็พยายามอ่านแต่เราก็พิมพ์ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่เป็นไรมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษปรึกษาได้
เออก็อาจจะแปลให้ก็ได้ในอนาคต
ตามนั่นแหละตามนะ อ่ะช่วยได้ช่วยได้โอเคนะ
เออ ประมาณนี้ครับผมสำหรับอนาคตของทีมเรา
ครับ
ตอนนี้นะครับเรื่องวงการ e-sport เนี่ยถ้าใครติดตามข่าวนะครับจะรู้ว่าตอนนี้ทั่วโลกนะครับในประเทศหลายๆประเทศอย่างเช่นจีนเกาหลีหรือว่าโซนอเมริกานะครับเริ่มมีการแข่งขันแล้วก็นักกีฬา e-sport เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์แบบ full time คำว่าโปรแกรมเมอร์แบบ full time นะครับนั่นก็หมายถึงว่านักกีฬาทุกคนนะครับเขาจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการเล่นเกมคือถ้าใช้คำว่าการเล่นเกมไงครับในบ้านเราเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเล่นเกมมันเป็นเรื่องแย่มันไม่ดีจริงๆแล้วลองคิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าผมไม่เล่นเกมผมเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าเล่นฟุตบอลแล้วกันทำไมทุกคนถึงไม่แอนตี้อะถ้าผมเล่นฟุตบอลทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนะครับการที่เขาไปเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นไปทางการทำงานหรือทางอะไรแต่เขาเลือกสิ่งที่เขารักครับถ้าสมมติว่าผมรักการเล่นกีตาร์ล่ะผมก็ดีดกีตาร์ครับแต่ตอนนี้ครับที่พวกผมมาอยู่ที่จุดนี้เพราะว่าผมรักในการเล่นเกมครับแล้วเราก็เล่นเกมอย่าง มีเป้าหมายครับเราไม่ได้เล่นเกมไปวันๆครับไม่ใช่แค่ความสนุกแต่พวกเราซ้อมกันอย่างจริงจังครับ
ก็ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับผมตัวที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ตัวนี้ฮะตอนแข่ง G810 ตัวเนี้ยผมเลือกมาเนี่ยจาก3รุ่นของ Logitech ที่ผมมองไว้มี G86 G610 G213 ตัวนี้แล้วก็ G810 ตัวเนี้ยผมดูอย่างแรกเลยสวิตช์ฮะตัวนี้จะมี Romer G ตัวเนี้ย สวิตช์ตัวเนี้ยมันจะกดได้เร็วกว่า ปุ่มทั่วไปอ่ะ
ก็ของผมนะครับส่วนของผมก็คือเมาส์นะที่ใช้นะครับก็คือ G900 ครับก่อนหน้านี้นะครับผม ไม่เคยใช้เมาส์ gaming gear เลยนะครับ เล่น MOBA มาก่อนก็ไม่เคยเห็นความสำคัญของเมาส์นะครับก็จนมาได้จับตัวนี้ครับแล้วมันถนัดมือมากๆนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการแข่งนะครับก็ตอนนี้ที่วางอยู่นะครับมี2ตัวก็คือนี่ผมขอนำเสนอตัวนี้ก่อนเลยคือเมาส์ตัวนี้ครับคือเป็นเมาส์ที่ผมจับแล้วผมชอบทรงตัวนี้ที่สุดถ้าใครที่ติดตามเรื่องการทำเมาส์นะครับจะรู้สึกว่าเมาส์ทรงเนี้ยG403 เนี่ยมันจะเหมือนกับเมาส์ในรุ่น ที่ผลิตมานานแล้วครับคือจับถนัดมือก็คือเรียกว่าเป็นทรงคลาสสิกแล้วกันทีนี้เรามาพูดถึงหูฟังกันบ้าง นี่ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมใช้แข่ง ก็คือ Logitech G633 แต่ประเด็นคืออย่างนี้ บนเวทีครับจะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่ตัวนี้แข่งเพราะว่าที่งานบังคับให้ผมใช้หูฟังที่งานครับผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมจริงๆผมอยากใช้ตัวนี้แข่งมากนะโอ้ถ้าใช้ตัวนี้ผมว่าแชมป์ไปแล้วครับเสียงนี่คือ clearly มากครับก็คือตัวนี้ครับจะเป็น 7.1 คือพวกผมอ่ะ ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เคยปรับ 7.1 หรือไม่เคยใช้ 5.1 เนี่ยผมไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงนะครับคือมันจะเป็นแบบ แยกเสียงได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาผมแข่งเกมอะครับผมมักจะใช้เป็นสเตอริโอมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสัมผัส 7.1 คือแบบเสียงสมจริงรอบทิศทางยังไงก็แนะนำครับตัวนี้ลองซื้อไปใช้ดูครับ
To that, they could be in a position to get headshots. You didn't get a big wipe, but here comes Aputo from the back, but gets
Got a couple ults to work with. But they're going to use a nano boost on him anyway. Somberry comes down to Kurwas has that nano boost. They're going to go ahead and drop the Graviton Surge as well, but
closer to 5 ults come out to Thailand.
Here we go. All right, nano boost onto Aputo. He's going to get
Electric Cowboy!
for the kill on Nicole Bat. That can just back off very patiently. Very, very low here. Being healed by the Ana. Gets the nano boost. Singapore, the last ditch effort. Will it be enough? Doesn't look like it.
Leonardo doing work, gets himself. Thailand finally take it away. They give us a very exciting conclusion to that game. There are a lot.
ครับผมนะครับและเราก็ได้ฟังวาทะดีๆนะครับ แล้วก็ทีมดีๆวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางฝั่งของ Acer นะครับที่มีในส่วนของทั้งโน้ตบุ๊กหรือว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็นในส่วนของ Predator นะครับแล้วก็ในส่วนของ Gaming Gear อย่าง Logitech นะครับที่มาสนับสนุนทั้งทีมเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นการ featuring ที่ถือว่าแปลกมากนะในวงการของ
เป็นการลงตัวที่กลมกล่อม
ใช่นะมีฮาร์ดแวร์มาสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็มี gaming gear มา
ไม่มีอะไรครับ
แค่อะไรกัน
ไม่มีอะไรครับ
ใช่ไหมโอเคนะครับ ก็เรียกว่าได้อะไรไปบ้าง เวลาที่เราไปละรู้สึกว่าจะมีตอนเล่นก็คือจะได้ gaming gear
ใช่ครับ
ไปเล่นกันตามความถนัดเลยบอกว่าชอบเมาส์ตัวไหนชอบคีย์บอร์ดตัวไหนก็เลือกไปเลยนะก่อนไปแล้วก็เวลาไปซ้อมก็คือมีโน้ตบุ๊ก
ใช่
Predator ไปด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับมีโน้ตบุ๊กไปด้วยครับ
ตัวป่ะ ใช่ไหมเอาไปวางแผนเอาไปอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
เห็นบอกเอาไปดูหนัง
ใช่
ใช่ไหม
ดูหนังเนี่ยคือผมศึกษาแผนด้วย
ศึกษาแผนด้วย
ใช่หนัง Overwatch ครับ
เออ
Matrix หรือเปล่า Matrix อะไรเหรอ Matrix อยู่ที่งาน
โอเคนะครับ ก็เรียกว่าเป็นก้าวสำคัญเหมือนกันที่เรียกว่านำเอาทั้ง gaming gear แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับมาสนับสนุนทีมแข่งขันนะครับ วันนี้นะครับก็ทาง NEX Studio นะครับ แล้วก็ทีมตรงนี้ Weedtime นะครับ ก็เรียกว่าอยากให้เป็นวิทยาทานนี้หน่อยๆนะครับ กับทีมใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นว่าอย่าท้ออย่าถอยนะครับ มีความตั้งใจมีความแน่วแน่ ก็สร้างทีมของตัวเองขึ้นมานะครับ เชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนดูเราอยู่นะครับ วันนี้ทางพี่เวนแดงนะครับ กับน้องๆนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากเวทีนี้ไปให้น้องๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอแล้วก็เนื่องจากว่าพวกเรานะครับติดภารกิจไม่ได้ทำให้ไม่ได้ไปงาน TGS ใน่ปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราขอส่ง
ใช
ตัวแทนจิตวิญญาณของพวกเราไปครับนั่นก็คือแผ่นรองเมาส์นี้ซึ่งจะมีลายเซ็นของพวกเราทุกคนนะครับทีนี้เนี่ยแผ่นรองเมาส์นี้นะครับจะมีการประมูลกันเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการประมูลนะครับเราจะเข้าร่วมมูลนิธิ
แผ่นรองเมาส์ ครับ
โรคหัวใจนะครับก็ยังไงก็มาประมูลกันเยอะนะครับอันนี้เนี่ยเป็นแผ่นรองเมาส์ที่มีอันเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทีเด็ดมันเป็นยังไงบ้าง
มี คือซึ่งแผ่นรองเมาส์ตัวนี้มีอันเดียวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ไม่มีขายด้วยซึ่งที่มีขายเนี่ยจะไม่มีละมันจะไม่เป็นลายนี้แต่มันจะเป็นดำล้วน
ใช่ครับ
ถูกไหมซึ่งรุ่นนี้ชื่อว่า
ครับผม
G640 ครับแต่ลายที่มีเนี่ย
ทาม
เป็นคือลาย ESL1 ซึ่ง ESL1 เนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่มากๆ
ใช่
ในต่างประเทศนะครับซึ่งไม่มีขายนั่นเอง
แล้วเป็นไงมันไอคุณภาพเนี้ยหลังจากที่พุทธได้ลองใช้ไหมอันเนี้ย
ได้ใช้
ลองใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็มันจะเป็นผิว speed ครับผมแล้วก็เย็บขอบ ซึ่งก็ทนทานมากนะครับแล้วก็ มีประมาณนี้แหละสำหรับแผ่นรองเมาส์ชิ้นนี้
ครับ ประมาณนี้แหละครับก็อย่าลืมมาประมูลกันนะครับงาน TGS นะครับ
ซึ่งพวกเรา Weedtime นะครับก็จะเซ็นลายเซ็นลงไปในแผ่นรองเมาส์ชิ้นนี้นะครับเพื่อ ส่งเข้าประมูลในงาน TGS นั่นเอง
ครับ
ทาดาม